ไดโนเสาร์ สตรูธิโอไมมัส เป็นไดโนเสาร์ประเภทสะโพกนก รูปร่างคล้ายนกกระจอกเทศ อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ อยู่ในยุคครีเทเชียสตอนปลาย เมื่อประมาณ 99 ล้านปีถึง 65 ล้านปีที่ผ่านมา เป็นไดโนเสาร์ขายาวมีเท้าสองข้างคล้ายนกกระจอกเทศ มีจะงอยปากแต่ไม่มีฟัน อาหารของมันคือพืชเป็นหลัก และกินสัตว์บ้างเล็กน้อย พวกมันมีหัวเรียวเล็ก คอยาว ตาโตและกรามไม่มีฟัน หางค่อนข้างแข็งใช้สำหรับการทรงตัว มีแขนและมือที่เรียวยาว ขาหลังของมันนั้นยาวและทรงพลัง เชื่อกันว่ามันเป็นไดโนเสาร์ที่สามารถวิ่งได้เร็วที่สุด วิ่งหนีนักล่าตัวใหญ่ๆได้อย่างสบาย คาดว่ามันสามารถวิ่งด้วยความเร็ว 50-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว